เรื่องย่อซีรี่ส์เลือดมังกร ตอนเสือ ผู้สูญเสียความซื่อสัตย์ เหมือนสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่าง แม้กระทั่งหัวใจของตัวเอง พบรุ่งเรืองไพศาลสิริ ทายาทเถ้าแก่เสีย เจ้าของสัมปทานเกาะรังนกใหญ่ทางภาคใต้ ถูกคนร้ายลอบสังหาร ขณะอยู่บนเรือรับจ้างกลางทะเล แต่บุพเพอาละวาดชักนำให้เขาได้พบกับวันวิสา สาวหน้าใสโลกสวย ที่ต้องพลอยรับลูกหลงผจญกรรมไปกับเขาด้วย เรือที่ทั้งคู่โดยสารมา ถูกมือมืดโจมตีด้วยระเบิด พบกับวันวิสาว่ายน้ำไปขึ้นเกาะร้าง ต้องขวนขวายดำรงชีพเพื่อเอาตัวรอด ทั้งสองใช้ชีวิตตามมีตามเกิด ได้เรียนรู้และพัฒนาความสัมพันธ์ไปสู่ความไว้วางใจกัน ดอกรักค่อยๆผลิบานในใจของหนุ่มสาวทั้งคู่อย่างช้าๆ โดยที่ทั้งสองต่างไม่รู้ภูมิหลังของอีกฝ่ายว่าเป็นใคร เถ้าแก่เสียหรือไพศาล หัวหน้าแก๊งเสือกับสุพรรษา แม่ของพบ ตกใจกับข่าวการหายสาบสูญของพบ สั่งให้มงคลและโชคทวี ลูกน้องคนสนิท ออกตามหาพบด้วยความหวังอันริบหรี่เต็มทน หมายมั่นปั้นมือจะต้องสืบให้ได้ว่าคนที่คิดปองร้ายชีวิตพบเป็นใคร และหนึ่งในผู้ต้องสงสัยก็คือ เถ้าแก่บรรลือ หัวหน้าแก๊งมังกรทอง ซึ่งเป็นคู่แข่งค้ารังนกนั่นเอง เนื่องจากเถ้าแก่บรรลือเคยแสดงท่าทีต้องการช่วงชิงสัมปทานรังนกบนเกาะใหญ่ของแก๊งเสือ ถึงแม้พบกับวันวิสาจะมีโอกาสได้อยู่ร่วมกันบนเกาะได้ไม่นาน แต่ทั้งสองก็ต้องทนแดดทนฝน อดมื้อกินมื้อมาด้วยกัน ทั้งสองต่างใช้ชื่อปลอม ไม่ยอมบอกชื่อจริงของกันและกัน พบบอกว่าตนเองชื่อจู ส่วนวันวิสาบอกว่าชื่อจิ๋ม พบต้องหักใจไม่ให้อยู่ใกล้วันวิสาหลายครั้ง เพราะเขาอดยอมรับกับตนเองไม่ได้ว่า ลึกๆในใจก็ชอบวันวิสาไม่น้อย ทั้งคู่ต้องหลบกระสุนจากการไล่ล่าของคนร้ายหลายครั้ง ดังคำสินแสง้วงได้ทายทักโชคชะตาของพบไว้ว่า พระจันทร์จะอุ้มพยัคฆ์ วันวิสาเปรียบเหมือนพระจันทร์ ตราบใดที่วันวิสาอยู่ใกล้ภพ ภพจึงปลอดภัยไปได้ทุกครั้ง พบกับวันวิสาได้รับการช่วยเหลือกลับมาได้ ไพศาลเอาตัวภพกลับบ้าน ส่วนวันวิสาร่างกายอ่อนแอหนัก ต้องถูกนำส่งโรงพยาบาล ทั้งสองถูกจับแยกออกจากกัน ต่างก็คิดถึงกัน แต่ไม่กล้าเล่าความจริง ความเป็นไปให้แก่พ่อและแม่ของตนเองฟัง เถ้าแก่เสียกับสุพรรษา เตรียมจับคู่ภพให้แต่งงานกับวรินทร์ ลูกสาวนายธนาคารใหญ่ เพื่อความมั่นคงด้านการเงินของวงตระกูล และวารินก็เพรียบพร้อมที่จะเป็นสะใภ้ของตระกูล แต่พราวตากับพรีม พี่สาวและน้องสาวของภพ ดูออกว่าพี่ชายไม่ได้มีท่าทีว่าจะสนใจวารินเลย เขามอบหัวใจให้กับวันวิสา สาวแปลกหน้าลึกลับไปเสียแล้ว เช่นเดียวกับวันวิสาที่ถูกพ่อแม่จับคู่ดูตัวกับประยูร ลูกชายแก๊งหมีขาว แต่วันวิสาปฏิเสธ เพราะตนมีความรักอยู่แล้ว พบกับวันวิสานัดพบกัน ทำให้รู้ความจริงว่าวันวิสาเป็นลูกสาวของเฒ่าแก่บรรลือ คู่ปรับคนสำคัญของครอบครัวเขา ความรักของทั้งคู่ที่เหมือนจะลงเอยด้วยดี ต้องแปรเปลี่ยนกลายเป็นรักในรอยแค้น และถูกกีดกันสารพัด ประกอบกับธุรกิจส่งออกรังนกไปเมืองจีนมีปัญหา ถูกคู่ค้าตีกลับ เนื่องจากพบว่ารังนกถูกย้อมไนเตรตให้กลายเป็นรังนกแดง ขณะเดียวกันบดินทร์พี่ชายของวันวิสาถูกคุกคามปองร้าย ทำให้ความร้าวฉานระหว่างสองตระกูลยิ่งบาดหมางถึงขั้นแตกหัก พรบพยายามที่จะตัดใจจากวันวิสา เนื่องจากต้องสะสางความแค้นของทั้งสองตระกูล ที่ถูกมือที่สามอยู่เบื้องหลัง คอยยุยงปลุกปั่นให้แก๊งเสือและแก๊งมังกรทองต้องห้ำหั่นกันเอง ความเข้าใจผิดระหว่างสองครอบครัวทำให้พบกับวันวิสาเริ่มหมางใจกัน ประยูรพาวันวิสาไปที่ฉัวเทียนเหลากับพบ มาพบกับพบที่มากับวาริน แต่ยังไม่ทันที่พบกับวารินจะได้พูดคุยกัน ก็เกิดการยิงถล่มที่ฉัวเทียนเหลา พบพาวันวิสาหนีไป ทั้งประยูรและวาริน มัวแต่ห่วงความปลอดภัยของตนเอง เลยไม่ทันได้เห็นว่าพบกับวันวิสาหายไปด้วยกัน บรรลือและวาริน บอกกับประยูรว่าวันวิสาไปค้างบ้านเพื่อน ประยูรไม่อยากจะเชื่อ พบพาวันวิสามาขังอยู่ในกระท่อมที่เกาะรังนก โดยมีจูเด็กชายบนเกาะคอยดูแลวันวิสาอีกด้วย วันวิสากระจ่างคราวนี้เองว่า พบเอาชื่อจูมาจากไหน จากเด็ก บนเกาะนี้เอง จูบอกวันวิสาเป็นผู้หญิงคนแรกที่ได้เข้ามาที่เกาะ เพราะพบ ไม่ให้ผู้หญิงขึ้นมาบนเกาะ บอกว่าจะเกิดสิ่งไม่ดีขึ้น วันวิสาลงไปอาบน้ำที่น้ำตก พบ ตามลงมาอาบน้ำด้วย พร้อมสั่งให้วันวิสาถูหลังให้ วันวิสากับพบอยู่ด้วยกันบนเกาะกินข้าวนอนบ้านเดียวกัน ถึงแม้พบ จะแกล้งร้ายใส่วันวิสา แต่เขาก็ไม่ได้คิดร้าย ดังที่ปากว่าไป วันวิสาหาทางหนีกลับบ้าน แต่ ถูกพบจับได้เสียก่อน เลยถูกลากตัวกลับมาที่กระท่อมอีกครั้ง พบขึ้นไปบนฝั่งเพื่อสืบเรื่องราวของการจัดส่งรังนก เพราะคาดว่าน่าจะมีมือที่สามคอยให้ร้าย แต่พบกลับถูกลอบยิง คืนนั้นพบจึงไม่ได้กลับไปที่กระท่อม ทำให้วันวิสารู้สึกว้าเหว่มากที่ไม่มีพบอยู่ใกล้ๆ พบเริ่มสงสัยว่าคนที่ปองร้ายน่าจะเป็นคนใกล้ตัว เพราะนอกจากพ่อและแม่แล้วไม่มีใครรู้ว่า พบอยู่ที่เกาะรังนก จึงโทรกลับไปหาไพศาล พบกับไพศาลเริ่มหาทางจับคนร้ายตัวจริงให้ได้ รังนกของพบถูกส่งเข้ากรุงเทพวันเดียวกับรังนกของบ้านบรรลือ เฮงแกล้งพูดใส่ร้ายทั้งสองฝ่ายให้เข้าใจผิดกันมากขึ้น รถขนรังนกของพบถูกจี้ รถของบรรลือก็โดนด้วย พบกับภาสิทธิ์ตามไปดู ก็รู้ว่าเป็นคนร้ายสลับเอารังนกปลอมใส่รถของบรรลืออยู่ เพื่อโยนความผิดให้พบ เมื่อกลับมาที่เกาะรังนก วันวิสาก็ป่วยหนัก เพราะเฝ้าดูแลป้อนข้าวเช็ดตัวให้ทั้งคืน ความรักในใจของพบยิ่งก่อตัวมากขึ้นทุกวัน ในขณะที่เขาเองก็รู้ดีว่าความรักครั้งนี้ไม่อาจเป็นไปได้ สุดท้ายพบจึงตัดสินใจปล่อยให้วันวิสากลับไปบ้าน ด้วยหัวใจที่แตกสลาย เขาให้ภาสิทธิ์ขับเรือไปส่ง หลังจากนั้นพบจึงนั่งเรือตามไป แล้วก็ถูกยิงจนตกทะเลไปในที่สุด พรบโทรหาไพศาล วางแผนหลอกทุกคนว่าพรบตายแล้ว ไพศาลไปหาพรบที่เกาะรังนก อ้างว่าไปรับศพของพรบ ไพศาลจึงรู้ว่ามีมือที่สามทำให้ไพศาลกับบรรลือเข้าใจผิด และคนร้ายพยายามจะฆ่าพรบ ให้ทั้งสองฝ่ายเข้าใจกันผิด วันวิสารู้ข่าว ก็ร้องไห้เสียใจหนัก ที่ศาลเจ้าซินแสง้วง ทรงกลดโผล่มา มอบของที่ว่าพรบฝากไว้ให้วันวิสา เป็นสร้อยที่วันวิสาเคยทำให้พรบตอนที่อยู่บนเกาะด้วยกัน ยิ่งทำให้วันวิสานึกถึงพรบมากขึ้นไปอีก ไพศาลเริ่มเดินตามแผนทำทีไปไล่มงคลออกเพื่อไปสืบข้อมูล คนร้ายมือที่สามพราวตาเป็นห่วงมงคล แอบไปหามงคลหลายครั้ง เพราะทั้งสองมีใจต่อกัน ตั้งแต่ตอนที่มงคลอยู่ที่บ้านของไพศาลนั่นเอง ที่บ้านไพศาลเหลือเพียงโชคทวีที่คอยเฝ้าไพศาลอย่างใกล้ชิด โดยใช้พรีมเป็นสะพานเข้าถึงตัวไพศาล เล้งลอบไปหาอาเฮงที่ฉัวเทียนเหลา ทำให้หยกมณีรู้ว่าเฮงกับเล้งมีแผนการชั่วร้ายด้วยกัน มงคลทำทีไปสมัครงานกับเฮง และให้ทำงานใกล้ชิดกับเฮงในที่สุด บรรลือกับวารินเร่งรัดให้วันวิสาแต่งงาน วันวิสาไม่อยากจะทำให้พ่อและแม่เสียใจ จึงตกลงใจแต่งงานกับประยูรในที่สุด พรบทนหลบซ่อนตัวไม่ไหว เพราะกลัวจะสูญเสียวันวิสาไป จึงลอบมาหาที่บ้าน วันวิสาดีใจมากที่พรบยังมีชีวิตอยู่ แต่ก็ไม่รู้จะตัดสินใจอย่างไรกับโชคชะตาของตนเอง ในวันแต่งงานของวันวิสา ประยูรเฝ้าประกบวันวิสาไม่ห่าง พรบทนไม่ได้ ไปฉุดวันวิสาออกมาจากงาน แล้วพามาอยู่ที่บ้านเช่าด้วยกัน พรบกับวันวิสาอยู่กันแบบจนๆ ให้วันวิสาหุงหาอาหารให้ ยังให้วันวิสารับจ้างซักผ้า เพื่อหารายได้เข้าบ้านอีกด้วย เพราะปัจจุบันคนชื่อพรบได้ตายจากไปแล้ว เหลือเพียงแต่ผู้ชายจนๆคนหนึ่งเท่านั้น ที่จะร่วมชีวิตกับวันวิสาด้วย วันวิสาจนใจกับสิ่งที่เป็นไป ยอมรับสภาพทุกอย่าง พรบแอบเสียใจที่ต้องทำให้วันวิสาต้องเจอเรื่องราวร้ายๆเรื่อยมา หยกมณีเอาข้าวปลาอาหารมาฝากวันวิสาที่บ้าน ยิ่งทำให้วันวิสาน้อยใจใหญ่ที่รู้ว่าพรบกับหยกมณีสนิทสนมกัน ประยูรร้องไห้เสียใจใหญ่ เพราะอยากได้เมีย ประกิตแค้นใจจัด เหมือนถูกตบหน้า ไม่ญาติดีกับครอบครัวของบรรลืออีกต่อไป ประกิตไปเซ็นสัญญาร่วมทุนกับเฮง โดยที่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเฮงมีนายใหญ่ ซึ่งก็คือเสี่ยเล้งนั่นเอง ด้านโชคทวีก็หลอกให้พรีมเอาตัวเลขทางบัญชีของไพศาลมาให้ตนเองดู จึงรู้ราคาที่ไพศาลจะเข้าร่วมประมูลรังนก โชคทวีรีบเอาไปให้เสี่ยเล้งดู แลกกับตำแหน่งใหญ่โตที่เล้งอ้างว่าจะยกให้โชคทวี หากดำเนินแผนการล้มล้างแก๊งเสือของไพศาลและพบสำเร็จ ทำให้รู้ว่าแท้ที่จริงแล้วเขานั่นเองที่เป็นไส้ศึก ทำให้ครอบครัวของพบพบกับความเดือดร้อน วารินมาไหว้พระที่ศาลเจ้าซินแสง้วงกับบดินทร์ พบสุพรรษากับพรีมมาด้วยกัน วารินกับสุพรรษาปรับทุกข์กันตามประสาผู้หญิง ส่วนพรีมก็ไม่ยอมพูดดีด้วยกับบดินทร์ เพราะเห็นว่าเป็นลูกชายของครอบครัวบรรลือ แต่บดินทร์ไม่ถือโทษ กลับชอบต่อปากต่อคำกับพรีมอีกต่างหาก ที่งานประมูลสัมปทานรังนก ประยูร ประกิต เฮงมาด้วยกัน ทั้งไพศาลและบรรลือก็มาด้วย เฮงนึกว่าตัวเองประมูลสัมปทานรังนกได้ แต่กลับกลายเป็นบริษัทของพรบที่ได้ไป โชคทวีแอบช็อก เมื่อเห็นหน้าพรบ เพราะเขาเองก็เป็นคนยิงพรบที่กลางทะเล ประยูร ประกิตเซ็งจัด ที่เข้าข้างเฮง เลยมองหน้าครอบครัวของพรบไม่ติด เฮงพยายามจะคัดค้านการที่พรบได้ประมูลเกาะรังนกไป พรบเลยพาทุกคนทั้งไพศาล เฮง ประกิต ประยูร มงคล บรรลือ บดินทร์ ไปที่โกดังเก็บรังนกของเฮง พบผงไนเตรตที่เฮงใช้ย้อมรังนกของไพศาลและบรรลือส่งไปขายเพื่อกลั่นแกล้ง เฮงหมดทางรอด พรบพยายามถามว่ามีใครบงการอยู่เบื้องหลังเฮง แต่ไม่ทันที่เฮงจะพูดอะไร เขาก็ถูกคนร้ายฆ่าปิดปากเสียก่อน ซึ่งก็คือโชคทวี ซึ่งดักซุ่มอยู่นั่นเอง ไพศาลกับบรรลือปรับความเข้าใจกันได้ในที่สุด บดินทร์เริ่มเห็นความเข้มแข็ง เฉลียวฉลาดของพรบ กลายเป็นความเคารพนับถือที่พรบสามารถคลี่คลายเรื่องราวทุกอย่างได้ สุพรรษาดีใจมากที่ได้เห็นหน้าพรบอีกครั้ง แต่วันวิสากลับยิ่งเศร้าใจเมื่อหยกมณี กลับมาเก็บเสื้อผ้าให้พรบและบอกให้วันวิสาอยู่ที่นี่ต่อ จนกว่าจะสิ้นเดือน แต่พรบ จะไม่กลับมาอีก วันวิสาหมดสิ้นทุกสิ่งทุกอย่าง กลับไปบ้านด้วยหัวใจแตกสลาย บรรลือไม่ถือโทษโกรธวันวิสาอีกต่อไป กลับตรงเข้าไปกอดอย่างให้กำลังใจ วารินเศร้าใจมากกับโชคชะตาของลูกสาวตนเอง หยกมณีเตือนพรบ ว่าไม่ควรลองใจวันวิสาหนักเกินไป กลัวว่าเธอจะโกรธจนไม่สามารถให้อภัยพรบได้อีก เล้งแค้นใจจัดที่แผนการเรื่องประมูลรังนกที่ส่งเฮงไปเป็นนายหน้าไม่สำเร็จ จึงสั่งให้โชคทวีจับตัวพรีมมา พรบมาช่วยน้องสาว โชคทวีจะยิงพรบ แต่มงคลมาช่วยไว้เสียก่อน พรบจึงเปิดเผยว่า แท้ที่จริงเขาไม่เคยไล่มงคลออก แต่เป็นคนวางแผนให้มงคลไปสืบเรื่องราวของเฮง เพื่อต้องการรู้ว่าใครอยู่เบื้องหลัง และก็รู้ด้วยว่าโชคทวีให้พรีมเป็นเครื่องมือทำร้ายครอบครัวของตนเอง พรีมเสียใจมากที่ตัวเองไม่รู้เรื่องอยู่คนเดียว ที่สำคัญโชคทวีไม่เคยรักเธอเลย โชคทวีจนมุมในที่สุด ตัดสินใจยิงตัวตายหนีความผิด สุดท้ายพรบจึงไม่สามารถสาวถึงตัวคนร้ายตัวจริงได้ว่าที่แท้คือเล้งนั่นเอง พรบพาไพศาล สุพรรษามาหาบรรลือและวารินที่บ้าน แต่วันวิสากลับหนีหน้าไม่ยอมพบกับพรบ เพราะยังเสียใจที่พรบทิ้งให้เธออยู่ที่บ้านเช่าเพียงลำพัง แล้วพรบก็จากมาโดยไม่ล่ำลาเหมือนไม่มีเยื่อใยต่อกัน ยิ่งเมื่อรู้จากแม่ว่าพรบจะแต่งงาน วันวิสาก็ยิ่งเสียใจ คิดว่าพรบอยากจะแต่งงานกับวาริน วารินอึ้งพูดไม่ออกไม่รู้จะอธิบายยังไง พรบเองก็เสียใจ แต่ไพศาลกับบรรลือไม่ย่อท้อ วางแผนจะให้พรบกับวันวิสาลงเอยกันให้ได้ พรีมเสียใจมากที่ถูกโชคทวีหลอกเรื่อยมา เธอมีโอกาสได้พบกับบดินทร์ บดินทร์พยายามพูดให้กำลังใจพรีม แต่ทั้งสองก็เถียงกันไปกันมาทุกที บดินทร์ไม่ถือโทษ ยิ่งเถียงกันเท่าไหร่ ความสัมพันธ์ทั้งคู่ก็งอกงามขึ้นเรื่อยๆ ส่วนมงคลก็กลับมาทำงานที่บ้านไพศาลเหมือนเดิม พราวตาดีใจมากที่เธอเองมองมงคลไม่ผิด สุดท้ายไพศาลก็ยกพราวตาให้กับมงคล คณิน ทรงกลม ไทม์ รู้สึกเห็นใจพบไม่น้อย จึงหาทางช่วยพบ ยิ่งเมื่อเห็นวันวิสาเสียใจ ทั้งคณิน ทรงกลม ไทม์ จึงยุให้วันวิสาเอาคืน ในสิ่งที่ภพเคยทำกับวันวิสาไว้ ทั้งฉุดวันวิสาไปจากงานวันแต่งงาน ทั้งเอาตัวไปซ่อนที่เกาะและที่บ้านเช่า ให้วันวิสาไม่ยอมแพ้แก่เจ้าเสือพบ วันวิสายิ้มทั้งน้ำตา หาทางออกให้กับตนเอง ในวันแต่งงานของพบและวาริน วันวิสาตัดสินใจเอาปืนจี้ภพออกจากงานแต่ง บอกว่าภพคือผู้ชายของเขา วันวิสาพาภพไปที่เกาะ แต่คราวนี้ เธอกลับเป็นฝ่ายบังคับขู่เข็ญภพทุกอย่าง ทั้งให้ภพซักผ้า หุงหาอาหาร คอยปรนนิบัติวันวิสาอย่างดี เพื่อแก้แค้นสิ่งที่ภพทำกับเธอไว้ทุกอย่าง วันวิสาบังคับให้ภพต้องกินพริกเป็นชาม เธอเองก็เสียใจไม่ต่างกัน ทำไปพร้อมกับน้ำตา จึงทำให้ภพรู้ว่า สิ่งที่เขาได้ทำกับวันวิสาไปนั้นรุนแรงและสร้างความเจ็บปวดให้วันวิสาครั้งแล้วครั้งเล่า สุดท้ายทั้งภพและวันวิสาก็ปรับความเข้าใจกันได้ในที่สุด ภพโอบกอดวันวิสาและสัญญาว่าจะไม่ทำให้เธอเจ็บช้ำน้ำใจอีก วันวิสาก็ยอมรับว่าไม่เคยรักใครเท่าภพ ทั้งสองจะครองคู่ด้วยกันตลอดไป